วัสดีครับ คลิปนี้ชวนดูพระ องค์นี้ครับ นี่ เป็นพระซุ้มกอ เนื้อเก่าครับ พระกำแพงซุ้มกอ จะเป็นกรุไหน ก็ ดูที่ความเก่าเลยนะครับนี่ เป็นพระที่มีความเก่ามาก เป็นเนื้อดินครับ เนื้อนี่แกร่ง ด้านหลังจะเป็น ก้นหอยนะครับ ก้นหอยนี่ก็คือเป็นเกศาของพระพุทธรูปนะครับถ้าเราสังเกต ตรงที่เป็นเกศาพุทธรูปก็จะเป็นเกศาก้นหอยอย่างนี้ครับ มันก็คือ เป็นพระที่สร้างแล้วก็เอา อาจจะเป็น อุปเทศนะครับในการสร้างพระในสมัยโบราณ ของฤาษี ที่ได้สร้างพระกำแพงซุ้มกอขึ้นมาครับนี่ ตามตำนานครับ มีความเก่ามาก อายุก็ประมาณ เป็น หกเจ็ดร้อยปีครับ สำหรับพระกำแพงซุ้มกอ สร้างในสมัยพญา สมัยอยุธยาสมัยของสุโขทัยนะครับ เนื้อ จะเป็นจับกันเป็นหินแล้วนะครับนี่ ตรงใต้เนื้อ ในร่องลึกเราก็จะเห็น เป็นฝ้ากลุ่มฝ้า กลุ่มฝ้าสีขาวนะครับเป็นคราบกลุ่มลองส่องดูครับนี่ จับตัวกันเป็นธรรมชาตินะครับแห้งผิวนี่จะเป็นหินแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นการจับตัวของอะลาโกไนท์นะครับ สมัยก่อนเอาดินมาทำนี่ก็จะดินก็จะผ่านการ ทำให้ตกตะกอนครับโดยอาจจะเป็นการใช้ ผงปูนครับ ทำให้ดินตกตะกอน ดังนั้นดินที่นำมาสร้างจึงมีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยอยู่ด้วยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปตามซอก ที่มีความชื้น ปูนเปลือกหอยเขาก็จะงอกนะครับเนี่ยเหมือนกับพระสมเด็จนะครับ เป็นการงอกของปูนเปลือกหอย นั่นก็คือกลุ่มของ แคลไซต์นะครับ อะลาโกไนท์ เป็นการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเองครับ ก็จะมีอะลาโกไนท์มีแคลไซต์เหมือนกับพระสมเด็จทุกประการครับเนี่ยตามซอก กลุ่มฝ้าสีขาวอย่างเงี้ยครับ ตรงผิวที่เปิดเราก็เห็นนะครับเนื้อที่ แกร่ง แล้วก็ ฉ่ำนะครับ พระองค์นี้นี่ เป็นพระ กำแพงซุ้มกอที่หายากนะครับ เพราะว่าเป็น พุทธศิลป์แบบก้นหอยอย่างเงี้ยครับ ข้างหลังดูเหมือนกับเป็นเป็นหินแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ ดูชัดๆ ผิวจะไม่เรียบนะครับ เหี่ยวย่น ทั่วบริเวณครับ นี่คือผิวของเนื้อดินที่เอามาทำละเอียดเนียนมากเลยนะครับ เป็น พระที่มีอายุกว่าเจ็ดร้อยปีครับ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับสำหรับพระองค์นี้